การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่หนึ่ง นางสาวสลิลทิพย์ สิงห์สม ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเนินขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ห้า องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมครูเพื่อทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สอง นิเทศติดตามการใช้หลักสูตร สาม นำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้และนิเทศการสอนร่วมกับครูผู้สอนประจำชั้น สอง กำกับติดตามตรวจสอบการวัดผลและประเมินผลผู้เรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้และระเบียบการวัดผลประเมินผล สาม ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี กับคณะครู เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพงานวิชาการของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้คำปรึกษา แนะนำ และสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการสอน และนำเทคโนโลยีมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสใช้เทคโนโลยีที่ต้องการตลอดเวลา สาม จัดห้องเรียนให้มีอุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน และจัดทำคู่มือการนิเทศชั้นเรียน สอง นิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ ให้คำปรึกษา แนะนำ และสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการสอน และนำเทคโนโลยีการสอนมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมครูเพื่อศึกษาข้อมูลปัญหาด้านต่างๆของโรงเรียน นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ หาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหา สอง วางแผนจัดทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเนินขาม สาม ดำเนินการตามแผน โดยมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วางโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน แต่งตั้งมอบหมายงานผู้รับผิดชอบ จัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงาน สอง กำกับติดตามการดำเนินงานตามภารกิจและโครงการของโรงเรียน สาม รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วางโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน แต่งตั้งมอบหมายงานผู้รับผิดชอบ จัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงาน สอง กำกับติดตามการดำเนินงานตามภารกิจและโครงการของโรงเรียน สาม รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการออกคำสั่งมอบหมายงาน สอง ให้คำปรึกษาแนะนำการปฏิบัติตนและการปฏิบัติหน้าที่ของครูให้อยู่ในระเบียบวินัย เหมาะสมตามจารีตประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม เช่น การแต่งกายเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน สาม ดำเนินการกำกับติดตามงานในความรับผิดชอบ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการดังนี้ ด้านบริหารงานบุคคล ได้ให้โอกาสและสนับสนุนบุคลากร ในการพัฒนาทักษะความรู้ที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ และสร้างที่ทำงานให้เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน สร้างบรรยากาศที่กระตุ้นการทำงานร่วมกัน โดยมีการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรภายในสถานศึกษา ด้านบริหารงบประมาณ มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับ และจัดสรรเงินงบประมาณลงในแผนปฏิบัติราชการของโรงเรียน โดยยึดตามระเบียบ และข้อจำกัดทางการเงิน มีการตรวจสอบด้านงบประมาณอย่างสม่ำเสมอ เช่น การตรวจสอบการใช้จ่ายเงินจากหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีการวางแผนการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการจัดทำรายงานบัญชี ผ่านระบบควบคุมการเงิน และมีการรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกปี การบริหารงานทั่วไป ได้มีการตรวจสอบ ปรับปรุง ซ่อมแซมอุปกรณ์ และอาคารสถานที่ให้สามารถใช้การได้ดีอยู่เสมอ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ และมีความปลอดภัยต่อผู้เรียน และมีการจัดบรรยากาศ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมข้าราชการครูให้พัฒนาทักษะด้านภาษาและทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สอง ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่เน้นการพัฒนาทักษะและคุณลักษณะของผู้เรียน สอง สร้างห้องเรียนที่เป็นกลางสำหรับการเรียนรู้ที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ สาม สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมดนตรี กิจกรรมกีฬา รวมไปถึงการไปทัศนศึกษานอกสถานที่ต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วางแผนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สอง กำหนดการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อรู้จักนักเรียนรายบุคคล และคัดกรองผู้เรียนในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สาม กำกับติดตามช่วยเหลือผู้เรียนร่วมกับครูผู้รับผิดชอบและครูประจำชั้น สี่ ตรวจสอบข้อมูลนักเรียนที่ขาดเรียนนาน หรือมีความยากลำบากเพื่อให้การช่วยเหลือ ห้า ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาเพื่อให้มีโอกาสทางด้านการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ดำเนินการ หนึ่ง ประสานงานกับคณะกรรมการสถานศึกษาในการประชุมรายงานชี้แจงเกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงานของสถานศึกษา สอง รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับกิจกรรมวิชาการ การบริหารจัดการ สนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการที่เสนอตามแผนการศึกษา และอัตรากำลังครูและบุคลากรภายในโรงเรียน องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ร่วมประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย เพื่อกำหนดนโยบายกลยุทธ์ จัดทำแผนปฏิบัติราชการของโรงเรียนอนุบาลเนินขาม สอง มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด สอง รายงานการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ได้ดำเนินการดังนี้ ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีในการพัฒนาแนวทางขับเคลื่อนสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ด้วยกระบวนการอนุบาลเนินขามสคูล เอ บี เอ็น เค เอส Model ในการเพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีตามศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยได้นำแนวคิดทฤษฎี วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวในการบริหารสถานศึกษา เอ บี เอ็น เค เอส Model มีดังนี้ A คือการยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใสในการบริหารจัดการสถานศึกษา B คือมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้รับบริการ N คือการเป็นคนดีโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา K คือการให้ความรู้ความเข้าใจ และ S คือหลักของการพอเพียง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมคุณลักษณะการทำงานที่เป็นทีม ที่ยึดมั่นในค่านิยมและวิสัยทัศน์ สอง สร้างโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้ดำเนินการดังนี้ได้สร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนการทำงานร่วมกัน ระหว่างครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนเครือข่าย เช่น การร่วมประชุมโรงเรียนเครือข่ายอนุบาล ในจังหวัดชัยนาท เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมยุวทูตความดี ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนา คุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพื่อเชื่อมโยงชุมชน โดยสร้างช่องทางสื่อสารที่เปิดเผย และมีประสิทธิภาพทาง เฟซบุ๊ก ชื่อว่าข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนอนุบาลเนินขาม สอง จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและเชื่อมโยงกับชุมชน เช่น ได้รับการติดต่อจากวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท ให้ไปร่วมแสดงดนตรีโปงลาง ในงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจัน ณ ค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สาม ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ในการระดมทุนการศึกษา บริจาคอาหารและสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเสื้อกีฬา การเลี้ยงอาหารนักเรียนและการสนับสนุนทุนการศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ เข้ารับการอบรม ประชุม ตามภารกิจที่ได้รับจากต้นสังกัด และตามความสนใจของตนเอง เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการปฏิบัติงานบริหารสถานศึกษา และถ่ายทอดให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ได้เข้าร่วมกลุ่มและชุมชนทางวิชาชีพ เพื่อจัดกิจกรรมแก้ปัญหาพฤติกรรมนักเรียนในระดับปฐมวัย เรื่องพฤติกรรมนักเรียนในการทิ้งขยะ และในระดับประถมศึกษา เรื่องความรับผิดชอบของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ได้สร้างโอกาสในการแบ่งปันประสบการณ์ สนับสนุนการพัฒนาครู การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การนำความรู้ทักษะจากการพัฒนาตนเอง มารายงานในที่ประชุมเพื่อขยายผลให้ครูท่านอื่นทราบ และนำไปใช้ในการพัฒนานวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้ร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ความรู้และทักษะในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา เช่น การเข้าร่วมประชุมกับชุมชนและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ในการสร้างผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์เพื่อสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน